พะวตตอรหโตตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะวะตตอรหโตตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะวะตตอรหโตตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมพุทธายะภาพุทธตไตรัตนญาณมณีโนภราสีสาหัสสุทันมาพุทโธธโมสังโฆยะทาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวรีจะมหาเทรังอาหังวันทามิทูระโตอาหังวันทามิทาตุยโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรม,มสังคาผูเชมิปอิมินาสการเรณะพุทธังอภิปูเชยมามะ อิมินาสกาเเณรธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเเณะสังฆังอภิปูชยามะอรหังสัมมาสัมพุโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภควตาธโมธรรมังนมาสามีสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคสังฆังนามามี มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติ่สละเนนะสหปัญจชิรานิยาจามะทุติยังปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติ่สละเนนะสหปัญจชิรานิยาจามะตาทิยังปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ตีสระเนนัสหปัญจาสิรัิญาจามาพุทธังสระนางคาชามีธรรมังสระนางคาชามีสังฆังสระนางคาชามีทูติยามิพุทธังสระนางคาชามีทูติยามิธรรมังสระนางคาชามี ทูติยมมิส <tim> ังฆังสลนางคาชามิตาติยามปิูุทางสลนางคาชามิตาติยามิธรรมังสลนางคาชามิตาติยามิสังฆังสลนางคาชามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิ อาทนาทานาเวรมะนีสิกขาปัทังสมาธิยามิกาเมสุลมิชาจาราเวรมะนีสิกขาปัทังสมาธาาิยมิมุสาวาทาเวรมะนีสิกขาปัทังสมาธิยามิสุราเมรยามัชฌาปมาทฐานาเวรมนีสิกขาปัทังสมาธาาิยมิ Iti piso pakawa arahang sama-sama sam puto ija carana sampano, Sukatoro kawitu anu taro puri satama, sarati, sata masarati, Sarta tewa menusa, สวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสันติทิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะไนโกปะจต่างเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะเขวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะเขวะโตสาวกสังโฆยาทิถังจตาริปุริสยุคานิอัตตาปุริสบุคคลาเอสาภะเขวะโตสาวกสังโฆ ु न्यो पाहु नो धिरौ अन्सरीकर अनुतरं पुन्याोका हाह सहसमभिनिर्मित साहु थन्ताङ्खिमे उचित खोर सेनाधि म् ชิตาวามุนิโตตันเตจิตาเวตุเตชิยมังฆาการมาราเทเวกามะพิโยชิตาซาภารติโครามปนารวะกามะกรมัาทายะขังขันเตสุทานเตวิทิชิตาวามุนิโตตันเตจิตาเวตุเตชิ มังคะลานินาราคิริงขชวรังอติมาตะปูตังทาวกิจากามัสนีวสุธารุนตัเมตามปูเสกวิธีนาชิตตาวามวโมนิโทตันเตชัสาภาวะตุเตชิยมังคะรา อุคตะขาดธรรมติหาทัสทาลุนันตังทาวติโยชนะปถังปุริมาละวันตังอิทีพิสังขตมโนจิตวามุนิโตตันเตศึกษาภพวตุเตชิยมังฆานาิการตวานการธรมุทรังอิวะคาพินิยังจินใจ เทวเจนชยกายามาเจสันเตนโสมวิธีนาชิตวามุนิโตตันเตจุสาพวตุเตชิยมังคารนิสัจจางวิหายามติสาจกวาทะเกตุวาทาพิโรพิตามังอติอังทัพูุตต ปัญญาปทีปชะลิตโตชิตวามุนิโตตันเตจุสาภพะวตุเตชิยังมังฆาณิรนโทปนันตะปุชะังวิปุตังไม่ทิปุเตนะเถระปุชะเกเนฆมาปยันโต อิตุปะเทสวิตินาชิตตาวามุนินทงตันเตจุซาเะวตุเตจิยมังคารนิกทุกขาทิ่ทีุ่ชเคนสุธาตาหัตังพัมังวิสุทธิจุติมิต ทิปกาวพิธานังยานาคาเทนล้วที่นาชิตตวามุนิโตตันเตจุษาเพระวตุเตชิยมังคารันิเอตาปิภูตชิยมังคาราอาทคาทายโยวาจโนที่ सलते मताञ्चि हितवानने गौविधानि चुपाथवानि मोखां सुखम् अधिगमय नो सपन्यो महाकालुनिको नाथो हिताय सापपानिना पूर्वे तवा पारमे सा पापातो จวชเชนโหตุเตชิยมังคารังเชยันโตโพธิยามูเรสาขยานางนาทิวาทโนเอวังเตวะวิชโยโฮหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคารเรอพิเสก สัพพะภูธานังอาคาปโตปโมทติสุนักขัตังสุมังคะรังสุปปาพาตังสุหุติตังสุขันโยสมุโตจาชื่อทังพัมมะจาริสุปทาขีนางกายกรรมังวะจากรรมังปทาขีนางปทาขีนางมโนกรรมังปณิธิเตปทาขีนาง ปัทถคีนานิกตตวานะรพันตัดเถปัทาคีเนกภาวตุสาพมังคลังลาคาตุสาปะเทวตาสาพาพุทานุภาเวนัคสทาโสธีภาวันตุเดภาวตุสาพมังคลังลาคาตุสาปะเทวตาสาปาธรรมานุภาเวนัค สัทธาโสธีพาวันตุเตภาวตุสาพ,พมังคลังลาคาตุสาปพพเทวตาสาพาสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีพาวันตุเตนาทรงฟ้าโมทรงดินพุ้ทรงสิลธาทรงสมุตย์ทรงอากาศ พุทธังแควค้าธรรม,มขขงังแควค้าสังฆังแควค้าสัตรูภัยพานวิน่าสันตินากาโรกุกุสันโทซิโรมะเชโมกาโรกโกนาขามโนานานาจิเตพุทธกาโลกกสปวพุทโธจัทเวเนเตก ทากาโรสีสะกยามุนีโคตมโมยันกเนยกาโรอริยเมตยโยชิวหาทิเตปัจจพุทธานามมิหัน,นพุทธบูชามาหาเตชาวันโตธรรมบูชามาหาปัญโยสังคาบูชามาหาโพคาวหาาะหัรหังพุทธโทธจิติโสพะะวานามมิหัน ปัญจมาเลชินโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมจตุสจจังปกาเสติธรรมะจักกังปวัตติเอเตนะสัจจวเชนะโหตุเมชิยมังคะรังพุทธังธรรมังสังขังจาติกันตังมรณะกันปานาติกันสารพัดกันกันพุทธังอารหังจังงังพาเวสัมปติชามิเมสัมุขาสภารติเต สลาธรรม,มาสมทรุโธทุสนโสนนโมพุทธายะปุตตาโมระเพปุตังธนกาโมระเพทนางอาทิกายเยกายายายาเทวานาเพียงตังสิทวะอิติพิโสภควายามะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรดังสุขังอราหังสุขโตนโมพุทธายะ เสยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหานังจตุสจาสพังและสังเยปิวิสุนราสพังตันหังตราทยพุทธาอัทววสตินายกาสัพเพบริตาไมหังมัทเกเตมิสลาสีเสปริโตไมหังพุโทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโคปริโตไมหังอุเรสพาคุณาการ อ,อาเเยเมอนุรุโตสาลีปุตโตจะทักทีเนมโกทันโยปิติพากัศมิงโมคะนาโนจวามะเกย์ทักทีเนสวาเนมหังอาสุมานันทลาหุโรกากสปจะมาหานาโมุปาสุวามะโสตะเกมเกสันเตปิติพากัศมิงสุรโิโยควังตะโลนิสินโนสิริสัมฟันโนโสพิโตมุนิปุงขโว กุมาลกัสโปเทงรมเหสีจิตวาทโกโสมัยหังวัฒนเนนิจังปฏิธาสีคุณาต่โรปุณโณังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทศิวลีเทราปันัยเมชาตานลาเตติลกามามะเศษสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกักเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสา ตัลตาสีลและเตเชนอังขามังเคสุสันติตาละตนางบุรโตอาสุทักทเนเมตสุตตะกังทาชสักังบุษโตอาสิวาเมีคุลิมาละกังขานทามุระปริตันจะอาตานาเตียสุตตะกังอากาเสชนังอาสิเสสาปากรสันติตาชินานางนาวรสันยุตาชาตปากรละลังตะตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรันชุุปตะวา อาเสสาวินัยยังตัวนันะตชินเตจุาว่าสตงเมสกิจเจนะสัทธาสามุทธาปัญเชลีชินาปัญชรามัจชันทิวิหารังตังมหิเตเลสัทธาบรตุมังสเพเตมหาบริสัทธภักอิเจวะมันโตสุขโตสุกโข ชินานุภาเวนะชิตุปทโวธรรมานุภาเวนะชิตาสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตระไวยสัทธรรมานุภาวะปาริโตจารามิชินาปัญเชลวินาอานาอูนะมะม่าหมะอูนาอานาอามะอาอูอูนาอูอาอะปิติมะมะมีม่ามูลภูนม่ามีม่าหม่มานามะาพะทะ ยาสานุภาวตโตยาขานเนวาท,าเทัาเสติพิงสนังยามิเจวานยุชตโตราตินทิวามตันทิโตสุคขังสุปติสุตโตจับปปังกิจินักปาสเิเอวามาทิคุณุเปตังปริตันตัมพนามะเห การณียมาทะกุสเลนยัยนต่างสารต่างระทางอภิสเมจะสาโกอ,อุชูจะสุชูจะสุวจงจาสามุทวนาต มานิสันตุสโคจะสุภโรจะอาปกิจโจะจสาละหุกวุตติสานตินโยจะนิปกโกจะอาปะาปคาภกูเลสวาน,านุคิตโทนจาจคูทั้งสมาจรเรกินจียนวินยูปะเรอปัวะเธยุสุขิโนวาเคมิโนโหตุสาเพสตัก พระวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานะพุทธาทิตสาวาाาวราวะอะนะวะเสสาทีคาวะเยมหันตาวมัจยาลสกาอนุกทุราทิณทาวะยะจาทิณทาเยจะทุเรวะสาเตยวิทุเรพุ sampawe siwa sape satam kawan tusuk kita tanah paru parang niko petanatiman ye kakat ketina kinci ya satu kami surya mata yang utang alsa ekaputa Kẻ hey, vọng hey, biết sa pa pute suman samphawye abarimanang metanj saparo kasamik mal samphawye abarimanang utang ato jatiryan cha samphat awerang tin no no यावता समिधतमितो एतां सति अतिथयपाममेतां निहाराङ्गुति जानोपकां से वासनेन सम्पान्नो कामे พุทธเมตตังจิตตังมะมะพุทธะพุทธาลุคาเวนะธรรมะเมตตังจิตตังมะมะธรรมะธรรมาลุภาเวนะสังฆาเมตตังจิตตังมะมะสังฆะสังฆาลุภาเวนะกายกรรมังวจจิกรรมังมโนกรรมังสังจิตจกรรมังอสังจิตจกกรรมังขมันตุเมโหสิกรรมังภาวตุเม กรรมใดๆก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยร่วมเกินทั้งโดยกายวาจาใจต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มารดาบิดาผู้มีพระคุณสรพพสัตต์ทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกภพชาจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอโหสิกรรมในกรรมเงินทั้งปวงขอให้ทุกทุกท่านตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดรับรู้และยกโทษให้ไปนโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกอรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทําแก่พระเจ้าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบันข้าพระเจ้าขอโหสิกรรมให้ทุกทกท่านหน้งสินยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นผ้าทานขอจนงนุ่ใจให้เขาเหล่านั้นกลัมมีเมตตาจิตคิดเป็นดีกับพระเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต,ตอร่อกันตลอดไปข้าพระเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำวธิษฐทาน ที่ผู้มาตัวเองและผู้อื่นขอให้ต่างฝ่ายต่างมิชะลาจากสัญญาทั้งปวงหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรก,กับข้าพาเจ้าไม่ว่าจะชาติใพดพบใดก็ตามข้าพาเจ้ายินดีโหสกิกรรมให้ขอถอนความมาคาดความพยายายและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกพบขอให้ข้าพาเจ้าปนจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมนเวรทั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยอาน,นิสง์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทางครอบครัวตลอดจนวงสาธนายะผู้มีบุคลาคุณเพื่อและบริวารของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจมีความจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมที่ททปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบความทุกข์อย่างใดใกล้ความเจ็บไข้ายอยาได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีใยทุกทั้งหลายจงเสริมสิ้นหายไป ปานาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอสิ่งนั้นจงพานสำเร็จจงพานสำเร็จจงพานสำเร็จเถิดอีมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอีมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งแทลึกของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งแทลึกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งแทลึกของข้าพเจ้าอาหารสุจิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอาหารมิทุโโพโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์อาหารอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อาหารอภยาบโชหมีขอยข้าพเจ้าจงฝ่าศจากความลำบากอาหารอนิโโหมีขอยข้าพเจ้าจงปราจาจอุปสรรคสุขียาตานวริหาดามีจงรังษาตนให้มีความสุขตลอดกาลลนัเทินอิมีนาปุญญกรรมเมนะด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและชนน์นาวนาวิัสสนากรรมฐาน ตลอดจนผู้ผู้ศใดใดทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาทุกพบชาถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญความดีนี้แด่พระพุทธเจ้าพระรหัสสาวกพระรยาบุคคลและพระโพธิชิตทุกพองค์เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหาบารมีอุดหนุนคำชูคุนบิดามานาครัวจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกพบชาตลอดทั้งเพื่อนบริวารสรพสัสสรพพวิญญทั้งหมด สัปพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายลุกพนจากทุกประสบแต่ความสุขนี้ยิ่งขึ้นไปและขอทินมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ไปให้ทุกรูปทุกนามทั้งยี่สิบชั้นโธมุโลกชั้นเทวโลกมนุษย์โลกมารโลกยมโลรคมนุนทัสีมีเดรเปรตสุรกายสัเดรชาและในหมื่นโลกธาตุกับแสงจักรวาลที่พบทุกมิติเวลาทั้งที่เป็นมนุษย์อามนุษย์ลูกวิญญาณเดรรภ์วิญญาณและสัมพันธ์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพระเจ้าขอให้ทุกทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เป็นเวรซึ่งกันและกันเลยขอให้มีแต่ความเมตตาและมิตรเมตต่อกัน ขอให้ทุกผู้ทุกนางทุกสรรพสิ่งจงร่วมอนุโมทนา,าในกระแสแห่งบุญนี้และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ขรรมเจ้าจาัพึงได้รับด,รด้วยเชิญด้วยอำนาจมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้จงเป็นพระลรัปัจจัยวิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญาลูกคิดมีปฏิภาณไหวเพลียเฉียบแหลมว่องไวพบความสุขความเจริญทางโลกทางธรรม พอความสุขความสําเร็จทั้งการงานการเงินครอบครัวความรัพกพบจักรวรรดและวักรรมทางปวงโมทนาสาทุโมทนาสาทุโมทนาสาทุ